สวัสดีครับวันนี้ไปงานหนังสือนะครับผมวันที่ 28 มีนาคม 67 นะครับผมเนื่องจากงบน้อยนะก็ได้หนังสือมาเท่าที่เห็นนะครับผมที่เก็บที่สำคัญที่อยากอ่านจริงๆนะครับส่วนเรื่องไหนรอได้ก็รอไปก่อนนะครับโดยของรักพิมพ์ใช่ไหมมันก็จะมีแค่ อสูรรับใช้ของยายสูญสนิทนะครับเล่ม 19 นะ เดทอะไรอังกอร์นะครับเล่ม 9 นะครับผมอันนี้ซื้อมาเก็บไว้นะยังไม่ได้อ่านหรอกส่วนที่อยากอ่านจริงๆนะก็จะเป็นจอมตะกะดาบคลั่งนะครับผมเล่มแปลกนะอันนี้น่าจะเป็นเล่มจบนะครับ แล้วก็สเกลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลกนะครับเล่ม9นะครับพูดง่ายๆคือ2เล่มนี้น่าจะเป็นเล่มที่อยากอ่านจริงๆอันนี้ก็ซื้อมาเก็บนะครับผมก็ยังไม่มีเวลาอ่านจริงสำหรับยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่เล่ม13แล้วนะครับผมที่ซื้อมาก็เพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับมันจะแถมเรื่องสั้นนะก็เลยซื้อมาเก็บไว้ก่อน แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับเป็นเรื่องที่ซื้อมาเก็บนะอันนี้เป็นของ Gift Book นะก็คือ E Rank ผู้ถูกพระเจ้าทิ้งเพราะ skill ไร้ค่าอย่างสร้างสถานะผิดปกติจะเหยียบย่ำทุกสิ่งที่ขวางทางจนแกร่งสุดในใต้หล้านะครับผมอันนี้เป็นเล่ม3นะเป็นเรื่องที่ชอบเอลนะครับก็เลยซื้อนะแล้วก็อยากอ่านด้วย ส่วนนิยายจีนนะต้องขอโทษทีนะครับว่าไม่มีเรื่องใหม่ๆนะเพราะว่าช่วงนี้พยายามอยากจะเก็บเรื่องเก่าๆให้จบไปก่อนนะ พูดง่ายๆคือการเปิดเรื่องใหม่นี่อาจจะไม่มีนะครับผมเท่าที่เก็บตอนนี้คืออยากให้จบเรื่องนี้ครับก็คือเรื่องนี้มันออกมานานแล้วนะเพิ่งจะมีโอกาสได้ไปเก็บนะคืออยากอ่านให้จบก่อนไงสำหรับเรื่องตัวร้ายต้องสวมบทบาทอยู่ทุกวันนะครับก็คือเล่ม6กับเล่ม7นะก็เดี๋ยวจะทำ spoil ให้ละกันนะครับผมก็คืออยากจะเคลียร์เรื่องนี้ให้จบก่อนแล้วก็พยายามจะไล่ๆหลายๆเรื่องนะครับซึ่งตอนนี้ก็อาจจะไม่มีเรื่องเปิดใหม่นะนอกจากพวกเรื่องที่เป็นเล่มเดียวจบนะที่ซื้อมาดองๆไว้นะครับผมก็คงจะอ่านนะแล้วก็รีวิวนะครับผม ส่วนของแถมนะก็เนื่องจากว่างบน้อยนะครับผมของแถมก็เลยได้มาจากรักพิมพ์ที่เดียวนะครับผม ซึ่งอันนี้นะครับผมเป็นของแถมเมื่อซื้อครบ 1,000 บาทนะครับผมเลยไกลหน่อยนะครับผมก็จะเป็นโปสเตอร์นะครับเด็ดอะไรนะ แล้วอันนี้ก็เป็นของแถมจากการจับรางวัลนะครับผมพิเศษมาอีกอันนึงนะครับผม จริงๆมันก็จะมีแถมอันนี้ด้วยนะครับผมเป็นการ์ดนะก็คือหยิบมาให้ครบนะครับวันนี้ก็500 บาทนะครับอันนี้ก็1,100นะใครที่มีเงินก็ 1,500 ก็จะได้ปลอกหมอนนะแต่ผมซื้อน้อยนะ ถามว่าแล้วทำไมไม่มีดันมาชีนะครับผมว่าผมไลฟ์ในนั่นไปแล้วนะ สำหรับดันมาชีนะครับผมสาเหตุที่ไม่มีใช่ไหมเพราะว่า ตัวผมนะ เนื่องจากว่ากลัวของหมดใช่ไหมก็เลยได้ทำการจองนะครับผมก็เลยจองไปเรียบร้อยแล้วนะสำหรับตัวดันมาชีนะครับผมในเว็บ ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเกิดคุณไปใช่ไหมคุณก็จะพบว่าจริงๆแล้วนะของเนี่ยนะ มันก็มีขายนะแต่ถ้าเกิดเราไปจองใช่ไหมเราก็ไม่รู้อะไรใช่ไหมเราก็ไปจองนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวที่จองนะครับก็คาดว่าคงจะมาส่งหลังจากงานสัปดาห์หนังสือนะพูดง่ายๆคือเล่มพิเศษนะครับก็มีนะครับแล้วก็ มีนะครับ ที่ซื้อนะก็จะมี ชิโนบุนะครับเล่ม2นะ ใช่ไหม นะครับผมอันนี้ก็สามารถซื้อทางเว็บได้นะครับแล้วก็ยุยนะครับเล่ม2นะก็คือ กะแล้วว่าชีวิตวัยรุ่นของผมนะครับภาคยุยสตอรี่เล่ม2นะ อันนี้ก็เป็น ดันมาชิเล่มพิเศษนะครับเล่ม18นะครับผมพูดง่ายๆคือพวกนี้ก็คือจริงๆก็คือกลัวมันหมดไงแต่จริงๆในงานมันมีเหลือนะครับพูดง่ายๆคือคนไม่ค่อยซื้อไงก็ไม่รู้นะ ก็ไม่งั้นก็คงจะซื้อแล้วนะจะได้เอากลับมาแต่เพิ่นในเมื่อจองไว้แล้วก็ไม่สามารถซื้อได้นะครับผมอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเป็นมารตัณหาพันแกร่งนะครับผมอันนี้ก็คิดว่าน่าอ่านนะพูดง่ายๆคือ สำหรับงานสัปดาห์หนังสือนะครับก็งบก็ประมาณสัก 3,500 3,700 นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับปีนี้ครับยังไงก็ขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ